หลวงพ่อจ๋า
อุกาสะ
พิธีพลโบเกงบารมีตีลานพันเพลงเดินแรงเดินแซงมอไซค์แบนทีฉายาข้าชื่อมงคลวันนี้เปิดช่องซีดีกับจิตตกงานมันจะน่าเปิดใจให้ใครเพื่อนข้าเอาแผลไว้ตรงไปหน้าไอ้เปียกอยู่ไหนไอ้สองเปียกมันผ่านไงมงคล
เปิดประตูให้เปี๊ยกหน่อย
มงคล
เปิดประตูให้เปี๊ยกหน่อย
มงคล
เปิดประตูให้เปี๊ยกหน่อย
ฮันแน่ ไม่ส่งซิกเลยนะเปียกมงคลส่งซิกเล่าให้ตายเด้อเปียกมงคลส่งซิกเล่าให้ตายเด้อหรือสองไม่มงคลเปียกไปแต่ดีกว่าเรื่องเพียงเราเล่านั่นแล้วก็ จะไปบอกแม่ว่าหนูอยากกินเยลลี่อยุทธเมืองสุรินทร์ถ้าใครได้กินก็คงจะฟินโคตรอร่อยเคี้ยวเพลินนุ่มลิ้นจะไปบอก ฮันแน่ ว่าชูชีไปหวายแต่ละขาสับปะขาได้ดูของเตยเอาหวายแต่ละขาสับปะขาได้ดูของเตย อร่อยพี่เตยเอาหวายแต่ละขาสับปะขาได้ดูของเตย คาถานารุโตะระบุจัมโบระบุจัมบะคาถานารุโตะระบุจัมโบระบุจัมบะองค์เทพสามตาระเบิดใจองค์เทพสามตาระเบิดใจองค์เทพสามตาระเบิดใจ ลุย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 อร่อยลุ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 ย ขบวนเราคอยขอจะช่วยเหลือจากการก่อนจะช่วยด้วยจะช่วยด้วยแต่ก็มาลำพัง
เลขทะเบียน สองสองสองเก้า
พระภิกษุในพระพุทธศาสนาแต่การที่จะยกเธอขึ้นเป็นพระภิกษุในภาษาบาลี ภาษาบาลีก็คือคำเป็นภาษามคธกำเนิดเกิดขึ้นมาแต่ต้นตั้งให้หรือที่เจษฎา ที่สนะที่แรกหลวงพ่อดูแล้วว่ามันเป็นภาษาสันสกฤตใช่ไหมจดหมายจดหมายฉายาเพื่อให้พระธรรมวจารย์สวดได้นามสกุลเนตรวิจิตรจะให้ตั้งให้ฉายาโลนามะถ้าพันเตเนี่ยแปลว่าท่านผู้เจริญอา นะนามะเพราะฉะนั้นส่วนพระอุปัชฌาย์ถามเธอมาเตอุปชาโยอุปัชฌาย์ของเธอชื่ออะไร เธอต้องจำให้ได้ พันเตอายสมากุศลาลังกาละ ดังนี้นะเธอต้องตอบ ก้มหน้าก้มก้มตัวลงน้อมตัวลงนี้แปลว่าแสดงความอ่อนน้อมโหติ อายันเตปะโต หนาวก็ขี้มาห่มได้นะอายัมสังฆาติ นี่คือผ้าทับนอก ด้านซ้ายของนี้ด้านซ้ายของ ไป ของไป พัชชะของมุมปีโอกาเสติผ้าเธอจงไปยืนรออยู่ที่โน้น
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต ตัสสะปัตตะกลัง อาหังวิจิตาลังการัญจา
วิจิตาลังการัญจา
วิจิตาลังการัญจา
ไม่มีเราจะได้รู้ผลประโยชน์เรามีอะไรบ้าง
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ตัวสังฆังนามามิ
เห็นไหมเดี๋ยวรอนานไปสัญญาณ
พร้อมนะครับอ่ามาพร้อมนะครับหนึ่งสอง
โปรโมชั่น เรียบร้อย หลวงพี่เดินไปหานะครับ
ผสม แปดสี่
โทษนะครับ
หลวงพี่ไม่ต้องไหว้
ต้องเลขเดียวให้ให้ทีละคน
เอาเป็น เลขห้าไป
สาธุ
ถ้าเลข
อะไรอ่ะ
เคยเลขเคยเลข
ตรงไหนแม่ตรงนู้นตรงนู้น
อ๋ออันแล้วแต่มึงแล้วแต่มึง
ห้าอะไร
แปด
ห้าแปด
หนึ่งสอง ร่ำรวยนะขอให้หวยที่เลขที่ได้ไปก็ขอให้มัน สำลิดผลนะ
มันมันถูกใช่ไหมให้มันถูกใช่ไหมขอให้มันถูก
ไม่ไปโต๊ะจีนแล้วหิว
ไปที่ไหนแล้วต้องนิมนต์สิ
แม่ไปดูแขกด้วยนะ